ไซเบอร์เลยนะครับไปตรวจสอบ เพื่อความเพื่อให้แม่สบายใจแล้วก็ให้ทางแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับกับเรื่องที่บังแจ็คกล่าวหาทั้งสิ้น
ขอโทษนะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าพยานคนนี้ดูไม่น่าเชื่อถือ งั้นบังแจ็คก็ดูไม่น่าเชื่อถือไปด้วยหรือเปล่า เพราะไปเอาข้อมูลจากคนนี้มา
คือจริงๆก็ผมก็เคยพูดอยู่แล้วนะ คือผมไม่ต้องพูดซ้ำอ่ะเอาไปว่า ผมไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะเพราะว่า ก็คืออย่างนี้ครับ คือ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เตรียมแล้วครับ มันต้องเข้าใจ คุณแม่เขาก็ต้องห่วงเรื่องมือถือ แต่ผมไม่อยากพูดมากเพราะไม่ดี
โอเคเข้าใจ
มันต้องเข้าใจเนาะเออเพราะว่าของไม่ได้อยู่กับเรา ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับพี่ ไม่ไม่คือคือคืออย่าไปบังคับเลยครับเพราะว่าคุณไม่เป็นคุณแม่คุณไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ของอยู่กับเขา
อืม
พูดไปอะไรมากก็ไม่ดี
เขาเขาเขาจะ ส่งแล้วใช่ไหมฮะอ่าโอเค
แล้วคุณแม่เอ่อจะทราบได้ไงคะว่าเขาไม่ได้ backup ข้อมูลไว้
คุณแม่ก็ไม่ว่านะ เพราะว่า ในมือถือน้องโมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่าเกลียดเลย เป็นรูปถ่ายรูป ถ่ายแมวถ่ายน้องถ่ายวิว ไม่มีอะไรที่น่าเกลียด ก็ไม่ต้องว่าเขา
ก็ให้บังแจ็คมีรูปได้ปกติ
มันไม่มีรูปโป๊อ่ะอย่างเงี้ย
มันไม่ไม่ใช่มีแบบพิสดาร
แต่จริงๆแม่ไม่ได้รู้สึกว่ายังไงตอนที่เขามีกระเป๋าเพราะว่าจริงๆคนทำงานพอแล้วภาพมันเป็นแบบ ภาพภาพลักษณ์
ไม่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 ของน้องแตงโมนะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ของน้องแตงโมนะ ที่ที่เราเห็นน่ะที่ อ่าที่ว่าที่ว่าเขาเอามาโพสต์ตอนเนี้ยบางแจ๊คมาโพสต์เนี่ย ไม่ใช่ครับเป็นรูปว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำครับ เอาเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะนะ เมื่อกี้เราก็ดูแล้วครับชุดว่ายน้ำไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเรื่องอันนี้คือ แซนเขาพูดอยู่แล้วอันนี้เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
แต่ในความจริงเขามีการโพสต์มือถือของ
อะไรนะครับ อันนั้นอันนั้นเราเราพูดตรงๆนะ ในมือถือน้องโมไม่มีครับ เราเรากล้ายืนยันได้เพราะว่าของคุณแม่เขาก็มีน้องโม
ที่อย่างไรเรื่องที่เขาพยายามพาดพิงว่าโพสต์ลงในสังคม คุณแม่รู้สึก
สอดได้ยังไง
แม่มองเป็นรูป คือเขาต้องการให้ คนที่เขาโพสต์ออกมา ให้รับสารภาพสักที เอาพูดแบบ ใจเขาเลยนะ
คือมันมันเป็นเทคนิคของเขาอะ เทคนิคของเขา
เทคนิคของบังเขาว่าเขาโพสต์เนี่ยมึงรู้หรือยังว่าเนี่ยฉันรู้แล้วนะว่าเธอ ให้ให้ตกใจไงว่าเขาได้ข้อมูล จากจอ เขาก็ส่ง ของเกม
คุณแม่ครับจนถึงขนาดนี้คุณแม่รู้สึกยังไงที่ว่าเราส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็ค มันพลาดไหมเรามองว่าเราพลาดไปไหม
ไม่พลาดค่ะไม่พลาดเพราะว่าเอ่อคุณแม่ได้ไปที่ Apple ไทย จนปัญญาที่จะเข้าถึง นะคะคุณแม่ไม่รู้จักไซเบอร์
คือ
ขณะนั้นเนี่ย
คือเรียนพี่อย่างนี้ก่อนว่าว่า
จิตใจมันรุ่มร้อนแล้ว รุ่มร้อนที่จะอยากรู้ว่าลูกตายเพราะเหตุใดใครทำ นี่คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจ ต้องรู้ให้ได้ก็ต้องเอาไปกู้ข้อมูล
แต่พอถึงตอนนี้เรารู้สึก
เนี่ยคิดแค่
ไม่น่าให้ไปเลย
ไม่ดีแล้วที่ให้ได้ข้อมูลเนี่ยได้รู้จากบังแจ็คเยอะมาก เยอะ
คุณแม่ครับก่อนหน้านี้คุณแม่ทราบกิตติศัพท์ทางบังแจ็คไหมครับเพราะว่าบังแจ็คเองก็มีปัญหาบุคคลในประเทศไทยเยอะพอสมควรเนี่ยครับในขณะเดียวกันผู้กำกับบัญชาการแจ็คบอกว่าเพอเจอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ไม่สนใจตรงนี้ คือทุกคนมีปัญหาทุกคนมีเบื้องหลัง
เสียงใช่ไหม มันรู้สึกเสียง
แม่ค่ะขออนุญาตแค่นี้นะคะคุณแม่เชื่อใครบ้าง แล้วมองว่าทั้งหมดที่ร่วมช่วยเหลือน้องแตงโมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเดินไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะ มีคำรับรองว่าใคร
เรียกใครมีใครบ้างตอนนี้หนึ่ง สอง สาม ไม่ว่าพี่อาร์โดดเดี่ยวนะ โดดเดี่ยวเลยเหรอ พี่อาร์ก็เป็นคิวของเขา หนึ่งสี่
ไม่คืออย่างเงี้ย คือวันนี้ผมทำกันเนี่ยนะก็เป็นรูปของคณะทำงาน แล้วคุณแม่ก็ทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็บอกแล้วไงครับว่า เมื่อกี้ผมก็เปิดให้หลักฐานให้คุณแม่ดูนะ เรื่องคราบเลือดอะไรต่างๆคุณแม่ก็เห็นแล้วนะครับว่าใครอยู่ที่คราบเลือดวันนี้ผมให้พี่ดูนะ แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยอีกไม่นานหรอกไม่เกินสิบวันนะ นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้แล้วก็ผมจะให้เห็นเลยว่าอะไรคืออะไร ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับในโรงแรมหรือไม่ในโรงแรมหรือใครต่อใครเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดให้ดูแน่นอน ขอสิ่งที่ผม เรียนคุณแม่ไปแล้วว่า เราขอให้เราได้มีการฟ้องศาลก่อน นะครับแล้วผมจะเปิดให้ทุกคน เราไม่ทำอะไรมั่วๆแล้วเราก็ไม่ผมเอาเนี่ยผมเรียนคุณแม่ไปแล้วว่า ภาพของบังแจ็คทุกภาพ ผมไม่ใช้ ผ้าขาวที่ จะตรวจก็ไม่ใช้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าผมเรียนคุณแม่แล้วว่าไม่ใช้ นะครับเพราะว่า เราไม่มีเวลาไปรอขนาดนั้นนะครับ ผมทำหน้าที่ของผมเนี่ยคือตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือแต่แค่ เอกสารบางชิ้นชิ้นสองชิ้นซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปเอา ก็ครบแล้วนะครับแล้วก็เหลือแค่ให้คุณแม่ดูรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เราก็ดำเนินการฟ้องตรงต่างๆนะ แล้วก็วันนี้ก็ฝากเลยว่าฝากถึงพี่สันทนะด้วยนะครับว่าคุณแม่เนี่ย อ่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมอบอำนาจให้ทางพวกผมนะครับไปถอนคดีที่สภ.เมืองนนท์ที่คุณแม่เคยไปแจ้ง ท่านสันทนะไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการถอนคดีให้นะครับเพื่อไม่ต้องให้เป็นเรื่อง อะไรที่ไม่ไม่เข้าใจกันก็จบไป
พี่อัดคะถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้บังแจ็คเองได้มีการออกมาไลฟ์ไหมคะว่าที่พี่อัดบอกว่าหลักฐานของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ของทางบังแจ็คแต่บังแจ็คบอกว่ามีการส่งหลักฐานให้สสเต้แล้วสสเต้เองก็เอาหลักฐานตรงเนี้ยมาให้พี่อัด
ไม่มีครับเพราะว่า ยังไม่มีใครได้นะไอ้นี่มันโม้ไปเรื่อย จริงๆคือไม่มีครับผมตรงไม่ใช้เลย เอาไม่ใช่เดี๋ยวลองดูได้ไม่ใช้เลย ของคุณแม่ยังดีกว่าอีกเดี๋ยวที่ผมดูในของคุณแม่นะ ผมผมดูแล้วมีประโยชน์กว่า อย่างเช่นตอนนี้ที่เรากำลังตามอยู่ก็คือเรื่องนาฬิกาข้อมือของน้องหายไป เรื่องสร้อยคอของน้องหายไปอันนี้สำคัญมากเพราะว่าใครเอาไปอ่ะ นาฬิกากับสร้อยมือสร้อยคอใช่ไหมคุณแม่หายไปครับวันที่เกิดเหตุอันนี้สำคัญมากกว่า ที่ผมจะที่ผมจะดำเนินการต่อ นะส่วนเรื่องภาพเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเรามีอะไรดีกว่านั้นเยอะเรามีมากกว่าเขาอ่ะ จริงๆแล้ว การที่บังแจ็คออกมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการตื่นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คนฮือฮา เป็นเรื่องของการตลาดของนี้ว่าของบังแจ็คเขา แต่ในเรื่องของเราเนี่ยเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะผมเรียนคุณแม่ไปแล้วผมไม่ได้ใช้ ผ้าขาวผมก็ไม่ใช้นะครับเพราะเราใช้หลักฐานทางที่เรามีสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับมามาประกอบ
พี่อัดคะแล้วอย่างภาพคราบเลือดบนเบาะเบาะที่เรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คลิปที่พี่อัดมีเนี่ยอันเนี้ยมันมันน่าเชื่อถือไหมคะที่จะว่ามาอย่างนั้น
คือคือต้องบอกว่าคราบเลือดอะไรต่างๆที่บังแจ็คบอกว่าอยู่ที่โรงแรมอะไรเนี่ยผมยืนยันว่ามันไม่มีครับ ไม่มีแน่นอนนะแล้วก็ผมสามารถพิสูจน์ได้นะครับแต่ผมบอกแล้วไงว่าขอให้ผมฟ้องศาลก่อน นะแล้วเดี๋ยวผมดำเนินการให้ นะครับทุกคนก็ได้เห็นแล้วบางคนนะแล้วผมของจริงครับไม่ใช่ของปลอมผมมีวันเวลามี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 ของจริงเป็นวิดีโอ แล้วก็เป็นเป็นคลิปที่เกิดจากกล้องวงจรปิดนะครับไม่ใช่เกิดจากไม่ใช่เกิดจากมือถือถ่ายนะมีวันเวลา เรียบร้อยมีสถานพวกนั้นมีรองมีที่รองรับหมดมี จี พี เอส รับรอง นะครับว่าสถานที่ตรงนี้ตรงกับ จี พี เอส ของเรือลำที่เกิดเหตุนะครับทุกอย่างมีหมด แล้วก็เรามีทั้งคุณหมอธวัชชัยก็มาดูแลตรงนี้ให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ
แสดงว่าหลักฐานของคุณอัดนี่คือ
น้องแตงโมอยู่บนเรือจนกระทั่งเสียชีวิตไม่ได้ลงบนบก
ไม่ไม่ไม่ก็คือเสียชีวิตบนบนบกที่คุณแม่บอกอะแต่ว่าเสียชีวิตบนบกก็คือว่าอาจจะเสียชีวิตไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตนะบาดเจ็บสาหัสอยู่บนเรือก็ได้หรืออยู่บนบนไหนก็ได้ที่หนึ่งแต่เสียชีวิตจากการจมน้ำไง ต้องบอกว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำตามที่หมอตามที่หมอนิติเวชนะครับอ่าลงข้อข้อข้อมูลเอาไว้แต่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยมันถูกทรมานก่อนแค่นั้นเองครับ
ในส่วนของเอ่อเรื่องที่บังแจ็คพูดเนี่ยนอกจากเรื่องที่บอกว่าเรื่องหลักฐานยังมีการออกมาบอกด้วยว่าจะมีการแบบออกมาแฉที่อาจเรื่องที่แบบว่าไปเอาทรัพย์อะไร
โทรมาเลย วันที่หกเมษาเนี่ยเขาโทรมาทางไลน์ เขาบอกว่าทางสภ.เมืองนนท์น่ะ มีการเรียกรับเงินของฝั่งผู้ต้องหาผมบอกผมไม่เชื่อถือเราเราส่งคลิปเสียงอะไรไม่รู้อู้อู้อี้อะไรมันมัน ผมผมก็ไม่ได้สนใจมันหรอกแล้วผมบอกว่าหามังกรมึงสิบแปดมงกุฎฟังก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะไรอู้อู้อี้ คือผมไม่ให้ราคาอยู่แล้วผมบอกอย่างที่บอกถ้ามีเอามาเลย ผมยืนยันได้ว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมคุยกับเขาเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึงนาทีอ่ะเอาง่ายเลยนิดเดียวเองสั้นๆเองแล้วผมยังบอกเลยว่าผมไม่ใช่เด็กอมมือนะมาหลอกผมคือวันนี้ถ้าบังแจ็คมีของดีจริงอ่ะเปิดนานแล้ว เพราะโทรศัพท์มือถือมาอยู่บังแจ็คตั้งเกือบเดือนแล้วมั้งใช่ไหมเกือบเดือนแล้วดังนั้นไม่มีหรอกถ้ามีจริงผมว่าเขาเปิดกันแล้ว นะ
กำหนดน่าจะถึงมือคุณแม่เมื่อไหร่นะโทรศัพท์
อะไรนะคะ
กำหนดมือถือที่เขาส่งมา
จริงๆต้องอาทิตย์นี้แหละ
ภายในสัปดาห์นี้นะ
ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะเพราะคุณแม่ส่งไปก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้รับ ส่งมาก็น่าจะเป็น
เขาบอกเขาเขาบอกว่าส่งมาตั้งแต่วันไหนฮะเขาบอก
คุณแม่เพิ่งแจ้งไปสามวัน
แล้วเขาบอก
ว่าให้ส่งคืน
แล้วเขายืนยันว่าเขาส่งมาเมื่อไหร่เขาบอก
ไม่ต้องยืนยันมันมาตามโปรแกรมของการเดินทางเหมือนส่งพัสดุธรรมดา
ไม่ไม่หมายถึงว่าส่งมาเริ่มส่งจากอเมริกาเนี่ยส่ง
คือจะ
ใช่ใช่เริ่ม
วันไหน
คือเขาบอกคุณแม่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าส่งไม่ส่ง
ส่งจาก
เขาไม่ได้ถ่ายภาพตอนส่งหรือว่าอะไร
เออพี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าที่ผมที่ผมบอกว่า
แค่ยืนยัน
เป็นคำกล่าวอ้างเฉยๆว่าเขา
บางอย่าง บางอย่างอย่าเพิ่งให้ผมไปไปอย่าไปบีบคั้นคุณแม่เพราะว่าอย่างที่ผมบอก คือตอนนี้เขาบอกว่าจะส่งแต่เขายังไม่ส่ง
อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะส่งไม่ส่ง อ่า นะครับแค่นั้นเอง
โอเค
ขอถามนิดนึงค่ะว่าประเด็นเรื่องคราบเลือดเนี่ยล่าสุดเนี่ยเจ้าของอู่เรือคนนี้ค่ะก็ยังออกมายืนยันแล้วบอกว่าจะฟ้อง
โอ้ยเดี๋ยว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 วันหัดจัดให้วันหัดจัดให้แน่นอนครับ
ค่ะ
นะผมมีหลักฐาน นะผมมีแน่นอนครับนะ ไม่ต้องห่วงครับผมทำอะไรผมมีหลักฐาน แล้วผมมีมีดำเนินคดีแพทย์ด้วยนะครับคนหนึ่งวันพฤหัสนะครับสิบโมงเช้าผมนัดแพทยสภาไปแล้วนะครับในการร้องเรียนนะครับอ่าหมอคนหนึ่งที่เป็นกุญซือให้ตำรวจนะครับแล้วออกมาแก้ต่างให้ตำรวจนะอันนี้ถือว่าผิดจริยธรรม นะครับเตรียมตัวเลยนะครับหมอสุกรนะครับนะเอางี้ว่า
เอ่ยชื่อได้เลยใช่ไหม
หมอสุกรครับผมเอ่ยผมเอ่ยชื่อให้เลยว่าแน่นอนครับวันพฤหัสผมร้องแพทยสภาสิบโมงแล้วก็ช่วงบ่ายผมก็ไปกองปราบนะครับดำเนินคดีกับนะครับคนคนหนึ่งนะในข้อหาให้การเท็จแล้วก็ทำลายหลักฐานครับนะ
เรียนสอบถามคุณแม่ว่าคือหลังจากเมื่อช่วงเช้าแล้วได้คุยกับทนายค่ะ ค่ะคุณแม่โอเคไหมแล้ว ประเด็นไหนที่ไม่ไม่โอเคบ้างสงสารข้างในแล้ววันนี้ค่ะ
ก็ ข้างบนนะคะในห้องประชุม มันบางแจ๊กก็พูดตรงแบบที่คุณแม่
ไม่ใช่ผมถามแม่ว่าที่ผมเอาให้ให้แม่ดูอ่ะแม่รู้สึกยังไงแค่นั้นแหละครับ
โอเคไหมแม่สงสาร
แม่โอเคไหมที่ให้ดู
หลักฐานเรื่องอะไรหลายเรื่องเลย
ที่ที่ให้ดูคราบเลือด
อ๋อโอเคเป็นเลือดจริงๆที่บอก
อันนั้นไม่ต้องไปอ่านภาพ เอาแค่นี้พอ
วันที่ส่งโทรศัพท์ไปคือส่งแต่โทรศัพท์ไปอย่างเดียวถูกไหมแม่
อย่างอื่นไม่มีครับนะ เมื่อกี้ทางไซเบอร์เขาก็เห็น โอเคเนาะ
หรือถ้าโทรศัพท์มาถึงนี่คุณแม่จะมาให้ตำรวจ
อ๋อมามามาท่านแล้วครับว่าถ้ามือถือมาก็จะให้ไซเบอร์เป็นคนกู้ นะครับเพื่ออยากเราก็อยากรู้ข้อมูลแค่นั้นเอง
คือคือต้องเห็นใจคุณแม่ นิดหนึ่งว่า คนเป็นแม่ ทนายเขาไม่ช่วยเรา แม่ต้องช่วยตัวเอง คุณแม่ก็ต้องหาวิธี คุณแม่ก็ได้ไปที่แอปเปิลไทยแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ทำอะไร ไปเดินวนอยู่นั่นสามรอบ คนก็เยอะวันนั้นเป็นวันหยุดราชการคนเยอะมากจะไปซื้อโทรศัพท์ สงสัยมันจะเอ่อผู้จัดการเป็นคนแคนาดา อีกคนเป็นคนไทยแต่อยู่นู่นบนตึกสูงๆอ่ะแล้วเราจะขึ้นไปพบเขาได้ยังไง ถูกไหมคะเราจะไปขอร้องให้เขากู้ข้อมูลได้ยังไง ความลับมันเรื่องอะไร
โอเคนะพี่น้องพอดีเดี๋ยวแม่ต้องไปเอา statement ให้ผม
แม่คะขอนิดนึงที่เขาฟ้องตรงหวังนะคะพอดีทนายความอดีตทนายความบอกว่าถ้าคุณแม่ฟ้องตรงคุณแม่จะเป็นโจทก์ร่วมในคดี
เขาเขาไม่รู้กฎหมายแล้วครับคนนั้นโง่ครับแค่นั้นครับ นะ โอเค
ที่สรุปคือ ไม่รู้จะส่งมาหรือเปล่า
เออก็นึงว่าผมไม่อยาก
แค่นั้นเอง
พี่อาจมีประเด็นนิดนึง
อย่าบีบมากเขาห้าม
ที่บางบางแจ็คเขาแฉอ่ะ
ไม่เพราะเมื่อกี้คุณแม่พูดเหมือนเราว่าส่งมาแล้วรอรับอยู่
เขายังไม่ส่ง
พี่อาจพี่อาจหนูถามนิดนึงที่บางแจ็คเขาแฉว่าจริงๆพี่หวังตบกับคุณแซนอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่มีหรอกเบอร์โทรแซนยังไม่เคยมี
โอเค
อันนั้นเป็นรายได้ YouTube
ให้
เออรายได้ YouTube
ประเด็นผู้จัดการลงไปเลย นะเหลือนิดเดียวเอง ว่าใส่ตรงท้ายว่าให้การเป็นประโยชน์
ใช่เรื่อง
เคลียร์
ตอบไม่ชัดเจน
ธนาคาร เดี๋ยวไม่ก็ต้องไป
อะไรวะ
เอามาเอาไว้
เอาพี่อาจจะถามหน่อยว่ามันเป็นมันเป็นคำกล่าวอ้างของบังแจ็ค
ไม่ใช่ เป็นมัน ไม่ไม่อย่างนี้เอาว่ามันเป็นสลิปอะแต่ว่าอย่าให้แม่พูดเลยไม่ดีหรอก ผมขอแล้วกัน
แม่ก็เลยเชื่อว่าแบบเขาคือกับพยานจริงๆ แม่หนูถามนิดนึงค่ะที่ว่าบังแจ็คเขาเขา
ไปแบงก์ก่อนพี่
เรื่องเรื่องยาเสพติดนะคะแม่แม่ทราบไหมคะว่าน้องโม
ไม่มีอะไม่มีอะครับไม่มีอะไอ้นั่นมันมั่วตลอดอะ ไม่ใช่อะ
ธนาคาร
เออผมไปธนาคารผมต้องใช้สลิป
ระวังระวังประตูนะครับกระจกนะครับ ประตูกระจกนะระวังโดนกระจกแตกนะ
ไม่เดี๋ยวผมไปธนาคารก่อน
ระวังนะระวังประตูกระจกแตกนะครับ เลยบอก พี่เปิ้ลเอาแล้วไม่ต้องต้องไปพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเรียบร้อย
เดี๋ยว มันเข้าไปถึงแค่ไม้แล้ว
พี่อาจโทษทีนะครับเรื่องสร้อยนี่มีคนบอกว่าพี่ไทย มีคนบอกว่าพี่พี่ไทยเขาเห็นเรื่องเรื่องสร้อยครับ
ไม่ใช่สร้อยมีสองเส้น
อ๋อสร้อยมีสองเส้นไงครับ
เส้นหายไปเส้นหนึ่ง
สร้อยหายไปเส้นหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็คือ
พี่อ่านพี่อ่านไปเลยป่ะ ใช่
อ๋อไม่ไม่ได้มีการเรื่องของศึกษา
ลอง
อ๋อ เรา
ก็ยังอยู่ ซ้ำเหรอ เพื่อที่จะต้องการแลกกับโทรศัพท์ของ แตงโมหรือไม่นะคะ